ในหมู่บ้านก็มีการล็อกดาวน์ด้วยเหมือนกันสำหรับที่จังหวัดตราด
อา ครับ
โดยท่านนายอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะท่านประกาศล็อกดาวน์นะคะสองหมู่บ้านแล้วก็คุมพื้นที่เอาไว้เลยค่ะนอกจากล็อกดาวน์แล้วนะคะคุมพื้นที่แล้วยังมีการสั่งตั้งด่านตั้งด่านเข้มงวดเลยค่ะหลังจากพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า พุ่งสูงทุกวันนะคะในพื้นที่ของจังหวัดตราดค่ะ โดยคุณขจิตเวชแก้วน้อยนายอำเภอคลองใหญ่นะเขาออกประกาศเลยค่ะสำหรับตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดออกประกาศในเรื่องมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า ให้ล็อกดาวน์เลยค่ะสองหมู่บ้านนะปิดไปเลยเป็นเวลาเจ็ดวันก็คือหมู่ที่หนึ่งบ้านคลองมะขามและหมู่ที่ห้าบ้านคลองสน หลังจากที่สองหมู่บ้านเนี้ยพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากหลายวันติดแล้วนะคะนอกจากนั้นก็มีการตั้งมาตรการขึ้นมาว่าห้ามบุคคลใดเดินทางเข้าออกหมู่บ้านที่หนึ่งและหมู่บ้านที่ห้าตำบลหาดเล็ก เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกันยายนวันนี้นะคะตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนเวลาหกโมงเช้าอีกเหมือนกันนะคะล็อกดาวน์ไปเลยเจ็ดวันยาวๆส่วนในกรณีที่มีความจำเป็นจะต้องเข้าออกในพื้นที่ก็ได้นะคะอนุญาตแต่ว่าก็ต้องมีการมาขออนุญาตทำเรื่องกันให้เรียบร้อยนอกจากนั้นค่ะห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าออกในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่ห้าตำบลหาดเล็กอย่างเด็ดขาดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนเป็นต้นไปนะคะ
ครับ อืม
ทั้งนี้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการท่าเทียบเรือในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลหาดเล็กในเรื่องของการควบคุมคนประจำเรือและผู้ควบคุมเรือให้อยู่ในบริเวณท่าเทียบเรือไม่ออกนอกพื้นที่ท่าเทียบเรืออย่างเด็ดขาดนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสนับสนุนอาหารหรือเบี้ยเลี้ยงโดยให้ดำเนินการตามระเบียบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไปและสั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่ร่วมกันตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัดบนถนนสายหลักหน้าฐานสุจินดาเนี่ยค่ะตั้งด่านเลยนะคะ
อืม
รถผ่านไปผ่านมาจะเข้าจะออกต้องผ่านจุดตรวจสกัดอย่างเข้มงวดทุกคันทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันการเคลื่อนย้ายแรงงานออกนอกพื้นที่ด้วยค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการร้านค้าในเรื่องของการงดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขอให้ศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงคัดกรองคนควบคุมเรือและคนประจำเรือด้วยชุดตรวจ เอ ที เค กรณีเจ้าของเรือที่ประสงค์จะนำเรือมาเทียบท่าเรือและก่อนออกทำการประมงนะคะ